ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของระบบ ทู ซี ทู พี แล้วก็วิธีการทำงานของเขานะครับรวมถึงในเรื่องของบริการอื่นๆที่ ทู ซี ทู พี เขาดูแลรวมไปถึงวิธีการสมัครนะครับว่าโรงแรมจะสามารถสมัครใช้งานกับทาง ทู ซี ทู พี ได้อย่างไร ในเรื่องของการวอยเงินคืนหรือคำถามอื่นๆเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ สำหรับระบบของ ทู ซี ทู พี จะเป็นระบบรับชำระเงินออนไลน์นะครับหรือที่เรียกว่า Payment Gateway นั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมจะขอพูดถึงในเรื่องของธุรกิจโรงแรมเพียงอย่างเดียวนะเพราะว่าผมจะดูแลในเรื่องของการทำ Booking Engine แล้วก็จะเป็นตัวกลางระหว่างลูกค้าแล้วก็ บริษัท ทู ซี ทู พี หรือที่เรียกว่าเป็น Payment Gateway วิธีการต่างๆนะครับที่ลูกค้าเข้ามาจองห้องพักผ่านทางหน้าเว็บไซต์หรือ Booking Engine ตัวนี้ลูกค้าเขาจะสามารถจองห้องพักออนไลน์โดยที่ชำระเงินได้อย่างไรบ้าง บริการ ทู ซี ทู พี นะครับเขาจะเข้ามามีบทบาทที่เป็นตัวกลางระหว่างลูกค้าแล้วก็โรงแรมในเรื่องของการชำระเงินเพียงอย่างเดียว ยกตัวอย่างนะครับถ้าลูกค้าเลือกห้องพักหรือเลือกสินค้าผ่านทางออนไลน์ตรงนี้ต้องการเข้าไปชำระเงินให้กับโรงแรม ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับทางระบบจะมีช้อยให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าสะดวกจะชำระเงินผ่านทางช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นบัตร credit card บัตร debit card หรือจะเป็นเคาน์เตอร์ต่างๆรวมไปถึงการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันของแต่ละธนาคารนะครับตอนนี้เขาจะครอบคลุมทุกธนาคารเรียบร้อยแล้ว หลายๆโรงแรมนะครับก็มีคำถามว่านอกจากวิธีการเดิมๆนะครับที่ลูกค้าสามารถชำระเงินผ่านทางระบบ Offline Payment ไม่ว่าจะเป็น Visa Mastercard เจ ซี บี หรือบัตร Amex แล้วถ้าลูกค้าไม่มีบัตรพวกนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ต้องการซื้อห้องพักสามารถทำยังไงได้บ้างระบบ ทู ซี ทู พี นะครับเขาจะเข้ามาแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์โรงแรมในส่วนนี้เพราะว่าการชำระเงินของ ทู ซี ทู พี นั้นนะครับเขาการันตีว่า เขาอะครอบคลุมในเรื่องของการรับชำระเงินทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่บัตรเครดิตนะครับที่ผมแจ้งไปจะมีบัตร Visa Mastercard เจ ซี บี Amex Dinner Card หรืออื่นๆตัวเนี้ย เขาก็รับเหมือนกัน อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าที่จองห้องพักออนไลน์ไม่มีบัตรเครดิตล่ะ มีแต่บัตรเดบิตที่เป็นสัญลักษณ์ Visa หรือบัตรเงินสดที่สามารถชำระสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้ก็สามารถชำระเงินได้เช่นกันในยุคถัดมา ลูกค้าที่ต้องการ ซื้อห้องพักผ่านทางระบบ Booking Engine แต่ไม่มีบัตรดังกล่าวเลยสามารถทำยังไงได้บ้าง ทู ซี ทู พี เขาก็จะตอบโจทย์ตัวนี้เหมือนกันนะครับโดยเขาจะสร้างระบบขึ้นมาระบบหนึ่งนั่นคือระบบ หนึ่ง สอง สาม Service เป็นระบบที่รับชำระเงินออนไลน์เลยนั่นคือลูกค้าสามารถซื้อสินค้าออนไลน์นะครับแล้วก็ไปชำระเงินผ่านทางเคาน์เตอร์ต่างๆ ระบบของ ทู ซี ทู พี นะครับเขาจะแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆ ใหญ่ๆนะครับ ก็คืออย่างแรกจะเป็นในเรื่องของ Payment Gateway Payment Gateway นะครับจะครอบคลุมตั้งแต่การชำระเงินผ่านทางบัตรเครดิต
จะประกอบไปด้วยบัตร Visa Mastercard American Express UnionPay Dinner Club Discover เจ ซี บี Alipay WeChat Pay Line Pay Samsung Pay และพร้อมเพย์
การชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ทางระบบ ทู ซี ทู พี เขายังมีระบบการผ่อนชำระได้อีก ระบบการผ่อนชำระของ ทู ซี ทู พี นะครับก็จะขึ้นอยู่กับทางผู้ให้บริการกับบัตรเครดิตของทางลูกค้านะว่าจะชำระเป็น สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบ เดือน ซึ่งตรงนี้จะขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการปลายทาง หรือผู้ให้บริการกับทางบัตรเครดิตของลูกค้านั่นเอง โดยขั้นต่ำในการผ่อนชำระจะอยู่ที่ยอด สามพัน บาทขึ้นไปครับส่วนสองนะครับในเรื่องของ หนึ่งสองสาม Service หนึ่งสองสาม Service นะครับตัวนี้จะรวมไปถึงในเรื่องของบริการการชำระเงินผ่านทางเคาน์เตอร์ต่างๆ อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปนะครับ
Part แรกจะเป็น Over Counter นะครับ จะประกอบไปด้วย Tesco Lotus Big C Pay at Post ที่ไปรษณีย์ไทย M-Pay True Money Family Mart ZenPay และอีกฝั่งของทาง หนึ่งสองสาม Service จะประกอบไปด้วยการรับชำระเงินสดผ่านทางเคาน์เตอร์ต่างๆ ของทางธนาคาร ที่รวมบริการรับชำระเงินผ่านทางหน้าเคาน์เตอร์ ผ่าน Mobile Banking Internet Banking เอ ที เอ็ม และก็ Direct Debit ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของธนาคาร จะประกอบไปด้วยธนาคารดังนี้ครับ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ธนาคาร ยู โอ บี และธนาคารธนชาตครับ
การชำระเงินของ ทู ซี ทู พี นะครับผมมองว่าเขาพัฒนาได้ง่ายขึ้นแล้วก็รองรับทุกโจทย์ความต้องการของทางลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชำระเงินผ่านพร้อมเพย์ตัวนี้คนไทยจะชินมากนะครับเพราะว่าคนไทยไม่ว่าจะซื้อของออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีการชำระเงินเป็นพร้อมเพย์หรือ คิว อาร์ Code ตรงนี้คนไทยจะถนัดแล้วก็จะใช้งานสะดวกมากกว่า รวมไปทั้งอย่างที่ผมเคยลองใช้นะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานชำระเงินผ่านทาง mobile app ไม่ว่าจะเป็นของกสิกร กรุงศรีหรือของ เอส ซี บี ตัวนี้ที่ผมเคยลองใช้มา ซึ่งค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code ได้ แล้วก็สแกน Payment ได้ ข้อดีของการชำระรับชำระเงินได้ง่ายแบบนี้ แล้วก็เข้าถึงกลุ่มตลาดแบบนี้นะ ผมจะมองว่าโรงแรมสามารถคิดโปรโมชั่น แล้วก็แพ็กเกจที่สามารถ support กับกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีบัตรเครดิต หรือไม่มีบัตรเดบิตได้เลย จากสมัยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ create package หรือโปรโมชั่นของทางโรงแรมตัวนี้จะต้อง support กับผู้ที่มีบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็นการขายที่เป็นกลุ่มเฉพาะมากกว่า แต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของในเมืองไทยหลังจากที่โรงแรมเริ่มทยอยเปิดกัน หลังจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับกลุ่มตลาดของโรงแรมส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคนไทยมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพภูเก็ตสมุยหรือจังหวัดอื่นๆที่มีโรงแรมไว้ให้บริการนะครับตัวนี้ตลาดหรือ demand ของลูกค้าที่เป็นคนไทยจะค่อนข้างเยอะ ผมอยากให้เอา Payment Gateway ตัวนี้เข้าไปเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าในเรื่องของการจอง อีกกรณีหนึ่งนะครับหลายๆโรงแรมที่ผมเห็นตอนนี้นะเขาเริ่มมีการทำการตลาดผ่านทาง Facebook หรือการตลาดทาง Marketing ออนไลน์มากขึ้น ข้อดีของการใช้ระบบ Booking Engine บวกกับระบบ ทู ซี ทู พี นะครับมันจะทำให้ flow ในเรื่องของการชำระเงินมันง่ายแล้วก็ลื่นไหลมากกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าลูกค้าเห็นแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับคลิกเข้าไปในระบบจอง คลิกเข้าไปชำระเงิน วิธีการจะมีแค่นี้เองนะครับ ส่วนรายละเอียดของการถอนเงินนะครับ ระบบการถอนเงินของ ทู ซี ทู พี ครับจะแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆ ด้วยกัน ประเภทแรกนะครับของ Payment Gateway สำหรับการถอนเงินของ Payment Gateway จะประกอบไปด้วยตามโลโก้ดังนี้นะครับ การถอนเงินของระบบ ทู ซี ทู พี เขาจะแบ่งเป็นรอบนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าต้องการถอนเงินจากระบบ Payment Gateway ตัวนี้ต้องทำเรื่องก่อน สี่โมงเย็นของวันพุธ ระบบจะ process ทั้งหมดภายในวันพฤหัส วันศุกร์ระบบจะโอนเงินนะครับ แล้วก็โรงแรมจะได้รับเงินภายในวันจันทร์ ถ้าสมมุติว่าทางโรงแรมทำรายการหลังจาก สี่โมงเย็นของวันพุธ จะต้องไปรับเงินอีกทีวันจันทร์ถัดไปที่ไม่ใช่วันจันทร์หน้า ตรงนี้ถ้าสงสัยเดี๋ยวพิมพ์มาถามผมได้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินของทางฝั่งระบบ หนึ่งสองสาม Service นะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมในเรื่องของการถอนเงินด้วยกัน ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับรอบในการถอนเงินที่ทางโรงแรมกับทางบริษัท ทู ซี ทู พี ลงนามเซ็นสัญญากันนะครับว่าจะเลือกรอบในการชำระเงินเป็นแบบไหน สามารถถอนเงินได้ สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ข้อหนึ่งก็คือจะเป็นวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์นะครับ สอง ก็คือสามารถถอนเงินได้ สอง ครั้งต่อสัปดาห์ จะเป็นวันอังคารและพฤหัส และสามนะครับสามารถถอนเงินได้ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์ จะเป็นทุกวันพฤหัสนั่นเองโดยยอดเงินนะครับจะเข้าไปที่บัญชีโรงแรมโดยตรงนะครับ แล้วก็จะมีการหักค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างโรงแรมและก็ผู้ให้บริการ แต่ถ้าต้องการเรทพิเศษหรือว่าราคารายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้สามารถติดต่อผมได้โดยตรง แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน สำหรับเรื่องการ refund เงินคืนลูกค้านะครับสำหรับธุรกิจโรงแรมตัวนี้จะค่อนข้างมีคำถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าระบบที่ให้บริการของ Payment Gateway ต่างๆ เขาจะมีเงื่อนไขในการคืนเงินหรือ refund เงินคืนลูกค้าอย่างไรบ้างนะครับและสำหรับเงื่อนไขในการคืนเงินของระบบ ทู ซี ทู พี นะครับถ้าหากทางลูกค้าโรงแรมเขาต้องการคืนเงินหรือมีเงื่อนไขในการ cancellation ต่างๆ ตรงนี้ทางโรงแรมจะต้องเป็นผู้ติดต่อกับทางระบบ ทู ซี ทู พี เพื่อแจ้งในเรื่องของการคืนเงิน process ในการดำเนินการระหว่างโรงแรมติดต่อไปทาง ทู ซี ทู พี แล้วก็ ทู ซี ทู พี ติดต่อไปทางธนาคาร เพื่อ refund เงินคืนตรงนี้จะอยู่ในระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ หรือ สิบห้า วัน โดยทางระบบ ทู ซี ทู พี จะเป็นผู้โอนเงินให้กับลูกค้าโดยตรง และในขั้นตอนที่โรงแรมจะกด refund เงินคืนให้ลูกค้านะครับ โรงแรมสามารถ ใส่เงื่อนไขเพิ่มเติมหรือใส่ยอดที่ลูกค้าจะได้รับจริงๆนะครับ อาจจะมีบางเคสที่ว่าลูกค้า cancellation ล่วงหน้า สาม วัน เจ็ด วัน แต่ติด policy บางอย่างของโรงแรมตัวนี้ทางโรงแรมสามารถหักส่วนที่ต้องชาร์จลูกค้าได้ แล้วก็ใส่ราคาที่ลูกค้าได้รับแจ้ง ทู ซี ทู พี ไปได้เลย ส่วนในเรื่องของการสมัครบริการนะครับ ทางระบบ ทู ซี ทู พี แจ้งว่าให้ทางโรงแรมนะครับสมัครเลือกไปเลยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Payment Gateway หรือ หนึ่งสองสาม Service แล้วหลังจากนั้นก่อนจะใช้บริการนะครับ ค่อยแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งว่าจะเพิ่มหรือลดตัวไหนบ้าง หรือจะไม่ใช้บริการตัวไหน ส่วนในเรื่องของค่าบริการนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงกับทางโรงแรม แล้วก็ทาง ทู ซี ทู พี นะครับ ว่าจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง ระยะเวลาของการสมัครใช้งานบริการ ทู ซี ทู พี นะครับ หลังจากที่ทางระบบเขาได้รับเอกสารจากทางโรงแรมเรียบร้อยแล้ว จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์ไม่เกินนี้นะครับ และวิธีการติดตั้งระบบ ทู ซี ทู พี กับระบบ Booking Engine ของ Travelenium จะมีการติดตั้งอย่างไรนะครับ ผมขออธิบายไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานหรือสนใจบริการของ ทู ซี ทู พี อย่างไร สามารถติดต่อผมได้โดยตรง หรือติดต่อผมทาง Contact ด้านล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลบางส่วนที่ผมนำมาแชร์วันนี้จะเอามาจากทางบริษัท ทู ซี ทู พี ที่เขา ได้ส่งเอกสารมาให้ว่าของเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง รายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมบอกไปนะครับ จะอยู่ใต้ลิงก์ตัวนี้เลย สามารถดาวน์โหลดไปดูกันได้ ถ้าหากท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานของระบบ หรือจะมีข้อดีข้อเสียอะไรที่ผมยังขาดอยู่ตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งผมหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือสามารถแอดเข้ามาคุยกันที่ ไลน์ ของผมตัวนี้นะ มีคำถามเพิ่มเติมในเรื่องของการใช้งานระบบ Booking Engine จะให้ผมแนะนำเพิ่มเติม สามารถบอกผมได้เช่นกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับความรู้โรงแรม แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับระบบต่างๆ ที่ผมจะมาแชร์ให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ